สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
TikTok นะคะ ซึ่งคู่ที่เราจะมา Reaction นั่นก็คือออฟกันนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มาดูนะคะ ความจิ้นความฟินแล้วก็ทุกคนขอกันมากมายไก่กระรองค่ะ ก็เดี๋ยวคู่อื่นแป๊บหนึ่งสักครู่นะคะ คือตอนนี้ก็มีทั้งซีรีส์มีทั้ง TikTok มีทั้งเพลง หนัง teaser ทุกอย่างนะคะ มันเยอะมากก็เลยทยอยทำทยอยลงอยู่นะคะ ทุกคนก็ตัดยากอยู่คนตัดคนเดียวด้วย เพราะฉะนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็เรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็ถ้าใครอยากรู้เจ้าของคลิปเป็นใครหรืออะไรเราแปะชื่อไว้ข้างบนแล้วก็สามารถไปกดติดตามได้แล้วก็ขออนุญาตทุกคลิปและทุกคนนะคะ ขออนุญาตไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณมากค่ะก็ไปดูกันเลยว่าความจิ้นความฟินใน TikTok ออฟกันจะเป็นไงไปกันค่ะ
ไปหน่อยใช่ปะเนี่ย ปะปีปะปีครับเดี๋ยวปะปีเตรียมน้ำปลาหน่อยใช่ปะเนี่ย
ชอบปะปีอ่ะ
ใช่ปะปีกำลังสอบอยู่ปะปีให้เลยเส้นเหลืองปะปี
แล้วแบบ
ปะปี
จริงๆเราควรเรียกพี่กันนะแต่ว่าแบบเขาดูมีความเป็นน้อง
เออน้องมากแค่เขาตัวเล็กไง
ว่างๆเดี๋ยวจะหาวันมาทะเลกับปะปีปะปีให้ปะปีประกอบกันปะปีซื้อให้เหรอ
ติดจนคนอื่นจะเรียกปะปีแล้วอ่ะเออ
ถึงแล้วลงมาเลย ปะปีนั่นเองค่ะปะปีมีนี่ปะปะปีปะปีปะปี
เขาแต่งตัวจนเออเขาก็เลยเรียกเป็นปะปี
ขอให้ปะปีชิมกัน
กูกูกราบใจคนตัดจัง
พี่ออฟ
พี่ออฟเฉยๆก็ดีนะพี่ออฟเฉยๆก็ดีนะ
เออ
นี่นะครับเราก็จะผัดน้ำมันนิดนึงกับใบกะเพรานะครับ ให้กรอบพี่ออฟพี่ออฟ
พี่ออฟพี่ออฟป่ะ
พี่ออฟว่ะเฮ้ยพี่ออฟว่ะเฮ้ย
ไม่พอใจ
ปกติแล้วดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมครับ ทุกวันนี้กันกับพี่ออฟเนี่ยถ่าย
พี่ออฟว่ะ
พี่ออฟปะปีเนี่ย
เออทำให้คนอื่นเขารู้ไปสิ
เนี่ยเนี่ยว่าเราบอกว่าพี่ออฟก็ดีเป็นไงล่ะ
พี่ออฟเฉยๆก็ดีนะ
อืมตอนเรียกปะปีเราก็ไม่พอใจ
ใช่
ตาเราครับเอ้ย
เฮ้ย
หนูลองทำสิลูกลองลองเร็ว
เดี๋ยวให้ทำให้ปะปีดูที่บนห้อง
ว้าย
อะไรอ่ะ
เป็นเรื่องคุยเลยเป็นเรื่องคุยเลย
ความรักคือการลงทุน แต่ถ้าฉันรักคุณจะขาดทุนก็ช่างมัน
เกิดเดือนไหน
ตุลา
ทำไมกันได้ของขวัญเร็วจัง
ขอของขวัญก่อนที่จะถึงตุลาไง
แล้วใครให้
ปะปีแต่ว่ากันยังไม่ได้ให้นะ
ตายแล้วเหรอ
ปะปีซื้อให้เหรอ
ใช่ มีตังค์
เออจะขาดทุนก็ไม่เป็นไร
เออ
ว้ายไม่ไหวแล้วจริงฉันต้องการ
อ่ะสุดยอด
ฉันต้องการยาดม
โอเคครับลืมตาได้
คิดว่าเป็นใครคะ
เฮ้ยทำไม อ่ะ
มั่นใจไหม
ทำไมคะ
ทำไม
มั่นใจจากอะไรคะ
ความรู้สึกครับ
นี่
เอ้ยแต่ถ้าตอบผิด
ได้อะไรไหมครับ ได้ของที่กันขอไว้แล้ว
เออ
มาเฉลยกันเลยดีกว่า โอเคหนึ่งสองสาม
เก่งมากเหรอเก่งมากเหรอ
อืม
เก่งมากเหรอ
น่ารักอ่ะใช้จิตวิญญาณได้อ่ะ
มีใครอยู่กับเราวันที่เราตั้งชื่อเบบีบ้างครับมีคนอยู่ในนี้บ้างไหมมีไหมขอบคุณนะครับที่ยังอยู่
อุ้ย อุ้ย
เป็นเบบีที่น่ารักมากๆเลยนะครับ
ชื่อแฟนคลับ
เวลาปะปีมีงานหรือกันมีงานอะไรเงี้ย
เออชื่อแฟนคลับ
ถึงแม้เราจะไม่ใช่งานเดียวกัน หรือว่าเราไม่ได้เล่นเรื่องเดียวกันเบบีก็ยังสนับสนุนเราสองคนแล้วก็ไม่เคยทิ้งเราสองคน
กูชอบ The Gifted ที่กันเล่นมาก
เหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ่านไปเก่า
ที่รางวัลนะครับ
โอนโอนทการโอนทการเออ
ที่แพ้ไปก็โดนคอนตีหัวไปครับรับรางวัล
มันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง พอแล้วทีเดีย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 วอ่ะรายการเรามาทั้งทีถ่ายรูปกันหน่อยมา
เออ
มึงก็รู้ว่าเวลาอ๋อนี่โกรธมันน่ากลัวแค่ไหน
ทฤษฎีจีบเธอที่เป็น
ใช่ใช่
ห้ามจุ๊บ
จุ
ห้าม
ห้ามกอด
เออ
ห้ามแตะ
เอาแต่ไปยืนตรงนู้นเลย
ไอ้การเองอะทำให้ตัวผมอะโตขึ้นมากเลยนะโตขึ้นจริงๆโตขึ้นในการทำงานแบบโคตรๆเลยอะอยู่ดีก็เป็นคนใจเย็นอะจากเป็นคนที่ใจร้อนมากๆอะอยู่ดีก็เป็นคนที่ทนกับอะไรได้ทุกเรื่อง
น่ารัก
เป็นคนที่เข้าใจอะไรมากขึ้นเลยไอ้การ
ว้าว
เธอนั้นตัวเล็กอุ้มง่ายเธออุ้มได้เดี๋ยวเอาไปเลยก็ตัวของเธอจึงสวยงามคิดว่านางฟ้าบินลง
แต่กันตัวเล็กมาก
มีปัญหาอะไรเหรอพี่
ทฤษฎีป่ะเออ
มึงก็เห็นไอ้คนที่มาแคสแต่ละคนน่ะคนดีคนดีเขาอยากได้แบบบ้านรวยหน้าตาดีนะ
ออฟนะ
แต่เจ้าชู้ยันเล็บเลยแล้วก็ขยันทำเรื่องที่เฮี้ยให้คนอื่นเสียใจโดยที่แบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยอ่ะ
นี่ไง
โหโจทย์ยากเลยนะพี่
เออนี่ไงมึงนี่ไง
แต่ไม่ต้องห่วงเติร์ดเดี๋ยวกูช่วยหา จะมีคนแบบนี้ด้วยเหรอวะ
อืมมึงอ่ะ
เหี้ยโดยสันดาน
อืมไม่ค่าย
เจ้าชู้ยันเล็บ
ให้
ครั้งแรก
เป็นจริงๆอ่ะยากให้เป็นน้องก็พอละ
อยากรู้จากใจปีเลยกับน้องกันไม่หวั่นไหวบ้างเหรอ
หวั่นไหวเหรอเลยคำนั้นไปแล้วครับ
คนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน
ว้าวน่ารักอ่ะ เบบียังอยู่ตรงนี้ไหม
น่ารัก นอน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 ฟังและในทุกคำ
เอ้ย
เอามาได้
เออ
เลย
นางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตา
การเป็นแฟนคลับ
นี่น่าจะ
เหนื่อยกว่าผมแน่นอน
อืม การน้ำตา การน้ำตา
รู้ว่าเหนื่อย ไม่เหนื่อย
เออเฮ้ยเหมือนกูเคยได้ยินเค
ขอบคุณมาก อยู่ด้วยกันมาสามปีสี่ปีแล้ว สักสามสิบปีได้ไหม ได้เนาะ ครับ เราก็จะเป็นแบบนี้ ตลอดไปนะครับแล้วก็ ทุกๆคนอ่ะ โตมาด้วยความคิดที่ดี อยู่ในนี้ ผมบอกหมดแล้วว่า ใครได้ดี ทุกคนต้องยินดีด้วย
อ๋อจิมอิม
ข้อหกค่ายมันไม่เคยสำนึกผิด
เร็ว
ไอ้ค่ายอ่ะมันไล่โทรขอโทษผู้หญิงทุกคนนะเว้ยที่มันเคยทิ้ง แล้วเขามาเอาคืนมันอ่ะ ก็เพราะว่ามันอ่ะอยากให้มึงรู้ว่ามันอ่ะสำนึกผิดแล้ว แต่กูไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดเนี้ย
เฮียเกิน
จริง
เยอะจริงค่ายเติร์ดเติร์ดค่าย
ไม่ชอบให้จับมือแบบมาก
เอออ่ะ เออ แล้วกล้องอยู่ด้านบน
เรียกพี่กันว่าบี
บีกินข้าวเปล่า
เออ
มาดูพี่กันเรียกป่าปีว่าบีกันบ้าง
เออ ดูเขายิ้มดิมึง
เขาบอกว่าการที่เราปอกแอปเปิลไม่ขาดเนี่ยจะทำให้เราเจอเนื้อคู่ถูกปะ เฮ้ย อันนี้คือเป็นความคิดของคนญี่ปุ่น
แล้วถ้าเจอแล้วต้องปอกอีกไหมครับแล้วถ้าเจอแล้วต้องปอกอีกไหมครับ
ว้าว
เอาเลยเอาเอา เขาบอกว่า
หวานกันไปเลยหวานกันไปเลย
อุ้ย อุ้ยน่ารัก แล้วส่วนสูงอ่ะ
สูงไม่ใช่ปัญหา
มันแบบมันเหมาะกันมากเลยอ่ะ
ไม่แต่แบบตอนแรกๆเขาเหมือนเขาไม่ชอบมาก่อนนะ
เอ
อแล้วก็แบบ
เป็นคู่แบบตอนแรกรัก
ตัวร้ายก็รักเธอ
รักด้วยรำแข้งอะไรอย่างเงี้ยและทั้งหมดคือของใครและทั้งหมดคือของใครอ่ะกูถามแค่นี้
เขาแบ่งให้แบ่งน้อง
นึกว่าให้ทั้งหมดจะหา
เออกูกำลังคิดอยู่ว่าให้ทั้งหมด
เออ
อ๋อแล้วก็กันอ่ะเอ้ยอ๋อมาชอบบอกว่ากันอะชอบแอบดูมือถือ และแอบดูมือถือกูจำได้หนึ่ง
ดุ้งแรงมากเลยอ่ะสะดุ้งแบบมีพิรุธ
ตึ๊ดตึ๊ด
เออห่วงน้อง
ยายปอมแปมยังไม่ยอมเหรอ
หล่อมาก
น่ารักอุ้ยทรงผมน่ารัก
ร้องเพลงเก็บความรู้สึกเก่งไหม
อืม
ช่วงนี้เก็บความรู้สึกไม่เก่งอะสิ
เออยิ้มเอ็นดู
ตอนไปถ่ายน็อตมีเขาก็เขาถ่ายเสร็จแล้วแต่เขาก็ยังไม่กลับเลยยังอยู่เล่นต่อที่กองครับเหมือนให้กำลังใจ
อ๋อพูดถึงปะปีนั่นเลย
อืมก็ที่ปะปียังไม่กลับไงที่กลับมืด
เขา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  request แล้วเหรอ
เขา request
ของขวัญวันเกิดน้องของน้องปีนี้
ไม่
อะไรอ่ะ
มีอันใหม่แล้วปะปีเดี๋ยวจะส่งให้ดู
อืมเอาอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่เคลลี่แล้วเหรอ
ไม่ใช่มีอันเดียวอยากออกจากไลน์แล้วไปส่งให้เห็นภาพก่อน
โอ้โห
ใจเย็นๆใจเย็นๆคุยก่อน
ดูแล
ถามน้องกันก่อนดีกว่าว่าดีหรือไม่ดี
ดูแลดีแบบถามตลอดนู่นนี่นั่นตอนกันยังไม่นอนเอิร์ธก็อยู่ข้างล่างเป็นเพื่อนเออ
เกิดอาการอ๋อพูดถึงเอิร์ธ
ทำอะไรกันเหรอบอกหน่อย
วาซัน
คุยคุยทำอะไรดีจะตกลงกับโกยังไงดี
อืม
เอามิกมา
จริงใจแหละเอิร์ธจริงใจกับกูมากเลย
อืม
ให้ลูกบอลสัตว์เลี้ยงตอนที่อยู่ในน้ำอ่ะ
อ๋อ
เออมันเกินไปเนอะบางทีเนอะ
ลูกบอลอ๋อลิงชิงบอล
สีหน้าชิปเปอร์
เอแล้วก็ทำไม
ไปปาร์ตี้กันได้ไปปะ
เพราะเขาจะนัดชื่อคุณชอบเห็นแต่ทำอย่าให้มันเห็นนะครับสัตว์เลี้ยงอย่าให้มันเห็น
กูเห็น
กูชอบเสียงอ่ะ
กูเห็น
หนึ่งสองสามใครอยากเป็นแฟนพี่ออฟ
ฉันน่ะสิ
ฉันน่ะสิ
อ้าวทำไม
เอาไม่ห่วงกันเอ้าก็แม่เขาไม่ได้อยากเป็นเราอ่ะพูดทำไม
เอ๊ะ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 
จริงๆเขาไม่ได้อยากพูดนะเพราะแบบเป็นไปแล้ว
มึงโดนมันหลอกแล้วก็ไอ้เหี้ยตอนนั่นแหละเป็นคนทำร้ายกู
นี่เห็นไหมจังหวะนี้กูชอบที่สุดเพราะกูรู้แล้วว่าจอด
จอด
ตอนแม่ง
ทำทำอะไรกัน
มึง
ตอนมันเป็นคู่กับแบ็ค แต่กับ
แต่กูชอบอะตอนกับแบ็คอะมันดูมีความเหมือน
อ่ามีเหมือนมีอะไร
เดินคนละเส้นทางแต่ฆ่ากันไม่ได้
เขาจีบมึงเลยเหรอลูก
คล้ายๆเวกัสพี
ต้องมีบ้างแหม
โอ้ย
อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียว
แบบนี้ซื้อให้เหรอ
ใช่
ว่าตาย
Amazing
อ่า
โอ้โหน่ากินจังเลย Amazing
ขอบคุณ
Amazing
รักหลับของอ๋อใช่
ยำยำเนี่ยผมให้เป็นระดับหนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ของเพื่อนเนี่ยค่อยไปชิมทีหลัง
เชฟต้องขอชิมก่อน
เชฟสาวเส้นมา
ซีซั่นหนึ่งมั้ง
ผ่านไข่ขึ้นมาอีกป้อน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 เป่าให้ด้วยเป่าให้ด้วย
เออ โอ้ยหิวมาม่าเลยอ่ะอยากกินมาม่า
คือพี่เต้อะกันว่าพี่เต้เขาเขินจริงๆแล้วลึกแล้วอ่ะเขาเขินแต่เขาไม่เอา
เออ
สรุปคบกันจริงๆไหม
เลิกลักนะเลิกลักเลิกลัก
เลิกลักแล้ว
พี่ออฟหมายถึงพี่ออฟเลิกลักแล้วนะ
น่ารักอ่ะ น้องว่าไงเออน้องเวลาเล่น
ตอนนี้อยู่ในกำแพงมัน
การเป็นคนเล่นเกมแบบ
แต่งค่ะ
แต่งงานแล้วตอนนี้
เป็นไปไม่ได้
อุ้ย
นี่มึงจะรีวิวหนังหรือเปิด Club Friday วะดราม่าฟูมฟายอยู่ได้แฟนๆเขาเปลี่ยนช่องหนีกันไปหมดแล้ว
อี พี แรกๆ
หัดเข้าเรื่องไวๆแบบกูบ้างปุ๊บปั๊บปิดบัญชีจบแยกย้าย
คนอะไรนะ
งับ โยโย่
แสดงว่าเขาก็รักกันแล้วสิแม่ใช่ไหม
อ๋ออันนี้พุ่มกับน็อตมี
เขาก็แคร์กันอย่างนี้เป็นห่วงหัวจะตาย
เออ
นี่เป็นห่วงหัวจะตายชอบชื่อ
ช่วยดูว่าเขาแฟนตัวเอง
เออห่วงแฟนห่วงเขาจะทำไม่สำเร็จผมเป็นห่วงพี่แฟนก็ด่ากลับอะไรอย่างเงี้ย
กูขำอะไรกันเนี่ย
คือชอบ
คู่นั้นอีกแล้วที่กูดู
เพราะว่าถ้าน่ารักเนี่ยมันจะดูอยู่ได้แบบนานๆมองได้นานๆไม่มีเบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไร เธอพูดชื่อมันก็จบละอ่ะ
มีข้อต่อไป
ให้มันจบจบไป
ก็นิสัยดีด้วย
ดี
เข้าได้กับทุกคนอะไรแบบนี้
ทุกคนเลยเข้าได้กับทุกคน
เข้าได้กับทุกคนจริงๆผู้ใหญ่เด็กคนแก่คนชรา
ได้หมด
ได้หมด
เออ
ไม่ติด
อันนี้พูดก่อน
ใช่พี่
ส่วนถ้าออฟเจอคนที่ชอบออฟจะทำยังไงใช่ไหม
ซี่ อืม
เราต้องนิ่งๆก่อนครับเราอย่าไปกระโตกกระตากให้เขารู้ว่าเราชอบไม่งั้นเดี๋ยวแบบเขาจะวิ่งหนีเราเราต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆอย่ารีบอย่ารีบใจเย็น
อ่ะฮะอ่ะฮะอืมใจเย็น
ถ้าจะไปเดทเลือกที่จะไปเดทที่ไหนใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
หนึ่งคือญี่ปุ่นสองคือสวิตสวิตเนี่ยก็จะมีวิวที่สวยเหมือนไปแบบพักผ่อนจริงๆครับ
สวิตน่าไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่ามันแบบว่ามันถึงไม่มีอะไรมันสวยมันแบบชิล
มันธรรมชาติ
ใช่เนาะบรรยากาศดี
ถ้าไปเดทเนี่ยต้องใส่ item คู่ไหมล่ะครับ ผมว่าไม่ไม่ต้องหรอกเพราะว่าคนเราจะรักกันนะครับรักกันที่ใจ
หลอก
นี่
หลกมงไปเลยแม่
ไปหากุญแจมาดิ
อ๋ออันนี้ back back กลับมา
โยนไว้ไหนวะว่ามึงจะโง่โยนไปทำไมวะ ตัดแขนเลยไหมไปเอาขวานมาดิ
ไปไป บูดาเปสปะอืมเออน่ารัก
หน้าที่เป็นสารถีเองนะครับส่วนสารเลวเนี่ยให้เตะ
อืม
ก็นี่มาชิมนี่นะครับมาพบกับรายการคุกกิ้งกันกัน
รายการใหม่ก็มา
อยู่นู่นบ่าวนู่นถ้าบ่าวอยู่นั่นบ่าวนั่นแต่ถ้าบ่าวอยู่นี่
บ่าวนี่
เออโบบาว่ะชอบเออ
เราต้องใช้เนยเท่าไหร่
เนยเท่านี้
ผมกับวันนี้จะเป็นวันนี้อะไรวันนี้ล่อ
เออของจริง
คนที่ชื่อตะล่อมเนี่ยไปเป็นตำรวจแล้วรุ่งมากทำไม
ตะล่อม
เพราะว่าจับโดยตะล่อมละม่อม
ไข่มา
กระดาษใคร
ของพี่เอ้ยกระดาษใครอะของที่ร้านโอเคเรานำเนย
อะไรกันครับเนี่ย
ตาก็สวยมึงจะกินถ่านเหรอตาก็สวย
เลอะ
มึงทาข้างนอกตรงนี้มั้ง
แต่จำได้ว่าตอนแบ่งเค้กอะ
นะครับเนื้อจะได้แน่นครับ
ไปไล่แม่กะ
นี่นี่อยู่ไอ้ลือคนเดียวไม่แบ่งใครเลย
นี่แต่อันนี้ระเบียงอันนี้ระเบียง
ของปาปี
โอ้โหดูก็รู้นะว่าเขารักใครมากกว่า
เออ
โอ้ยตัวซุงรำคาญมากให้คุณน้อง
อบนานกว่านี้กูว่าจะเป็นคุกกี้แล้ว เพราะผมไม่ค่อยชอบหวานแล้วถ้าไม่ชอบเตะ
กูเกลียด
จะไป
แม่มึงตลกคือแบบว่า มันอยู่คือกูรู้สึกว่าการอยู่รวมกันสามคนอ่ะมันดูสิ้นหวังมากมันดูไม่มีอนาคตมันดูแบบว่าอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยมันดูแบบ เอ
อไม่ก็ถ้าอยากหาสาระก็เข้าห้องสมุดนะ
ไม่คือกูแบบกูชอบ moment นี้มันอยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบว่าเออ
แง่ลบอีกแล้วครับ ก็มาหาก็ได้นะครับที่ตึกแกรมมี่ก็มาคุยกันเลยดีกว่า ดีกว่ามาโพสเออมาคุยกันเลยดีกว่าว่ามีปัญหาอะไรดีกว่ามาแบบเฮ้ยโพสโพสอย่างเงี้ยบางทีแบบคนคนอื่นเขาแบบไม่รู้อะไรจริง ๆเขาก็อาจจะมาพิมพ์ว่าเราได้โดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องจริงถ้าคุณรู้จริงก็คุณก็มาคุยกับกันเลยที่นี่
เออคนจริงลูกฉัน
อะไรกันไม่กลัวกันมีพี่เยอะ
เอออะไร
นี่ไงพี่พี่
โดนกันดูดคอรู้สึกยังไง อีกแล้วปะปีก็ตอบว่าชิน
ชินครับ เพราะว่าผมโดนทุกวัน เวลาเจอแล้วเดี๋ยวนี้เจอทุกวันโดนดูดทุกวันชินครั้งแรก
จริงเหรอ
ครั้งแรกก็รู้สึกอะไรวะทำทำไมวะแต่เดี๋ยวนี้ก็
สมมติไม่ทำจะรู้สึกไงมันขาดหายไหม
หายไป อะไรหายไปไม่ได้ เออผมก็เลยรู้สึกว่า
จริงเหรอ
กูไม่เกลียด
กูไม่ค่อย
กูเกลียดเสียกัน
ไม่คือกูคือคือเราอะติดตามคู่นี้แต่ว่าไม่ไม่ค่อยสังเกตเรื่องดูด
ก็แบบคล้ายๆแบบเออหอมคออะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าแบบกันตัวเตี้ยไง
อ๋อมันก็ได้ตรงนี้
ใช่
อ๋อแล้วก็เออเฮ้ยแต่เพิ่งรู้ว่ามีพิษเรียนด้วย
ใช่
ก็มีแค่กันคือครึ่งชีวิต
เอออย่าให้บ้านกูล้มก็พอ
ทั้งชีวิตเพื่อตามหา
ออฟกันก็คือออฟกัน
ถูกต้อง
ไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอลพี่ติดไฟ
ไปไป
ชอบอ่ะไอเพลงนี้มันมิกกับคู่ไหนก็ช่วยคน
นอนเล่นอย่างเงี้ยสมมติอ่ะก็
อ๋อนี่
ไปเฮ้ยทำไรทำไรบ๊ายบายแบบนี้
อ๋อ
ตายแล้วกูรักเราคนเดียว มานี่
อันนี้น่าจะเป็นแบบ ว้าว เป็น จำได้ละ
ไหวไหมคะ
การอยู่ข้างข้างเตียงอยู่ใต้ผ้าห่ม
เปิดผ้าห่มเต้าก้อนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เต้าก้อนว่ะ
ได้ จิ๋วไหวไหมลูกจิ๋ว
คุยอะเสียงพีดีอะ
อ่ะมาเร็วปะปีแล้วปะปีไม่เปลี่ยน
อันนี้ใส่ถ่ายรูปไปเฉยใช่ป่ะ
เคยได้ยินแล้ว
โอเคใจหาย
ปะปี
ฮะ
กันอ่ะไม่เอาเสื้อก็ได้แบบเปลี่ยนเอามาแค่อันเดียวไม่เอาเสื้อตัวนั้นแล้ว
เอาไปกระเป๋าเหรอ
เนี่ยมันก็เข้ากัน
ก็เข้านะ
อืมอ่ะเธอเปลี่ยนเลยอ่ะเธอเปลี่ยนเลย
อุ้ยไปเธอเปลี่ยนเลย
จะมากันอีกเมื่อไหร่อ่ะฮะ
เธอเธอใช่ไหมคำว่าเธอ
ใช่เป็นอะไรมึงรอไม่ได้
อย่างนี้ดึงเสื้ออย่างนี้ปะปีชอบให้ทำอ่ะปะปีบอกชอบให้ดึงเสื้อ
อะไรครับเนี่ย
น้องกันน่ารัก
ชอบแบบอืมชอบทะเลครับ
Yeah, Gun likes the beach and the sea.
ชอบใส่ชุดน้อยชิ้น
He likes to wear something.
What? Where what?
Some very revealing.
หึงไปเลยหนึ่งอัตราหนึ่งอัตรา
ชอบ
จะห้ามไม่ทันแล้วเฮ้ยเฮ้ยห้ามไม่ทัน
กูอึ้งมากนะ
มันเป็นรายการหาคู่ปะใช่
ใช่ใช่ใช่
คนไหนดีครับ ไม่ว่าอะไรใช่ไหมโอเค
เนี่ยเสียงแบบเสียงสองเสียงสาม
เสียงสามเสียงสี่เสียงห้าเสียงหกเสียงเจ็ดไม่กลัวเลยทุกคน
คุณพี
ชอบอ่ะ
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปเป็น baby นะคะกับการ react ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะทุกคนแต่อันนี้คือเรา react คือเราใช้เวลาประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราตัดคลิปมันอาจจะไม่ถึงชั่วโมงหรอก
ใช่เพราะว่าเรา
ใช่
ปัญหานิดหน่อยในการถ่ายทำแล้วทุกคนก็ชอบชอบในความเป็นออฟกันคือเราชอบตั้งแต่มันจะมีอันนึงที่ออฟกันอ่ะเคยไปแทรกในเป็นตัวละครที่จะกำเนิดมาเป็นวายก่อนหน้านั้นเขาเขามีจำไม่ได้แล้วอะไร
บิ๊กโลม
เออบิ๊กโลมใช่บิ๊กโลมก่อนอุ้ยเจนจำได้อ่ะ
ใช่จำได้แน่นอน
แล้วก็มาทฤษฎีจีบเธออะไรเงี้ยทฤษฎีจีบเธอก็คือเศร้ามากไม่รู้จะเศร้าไปไหนอะไรเงี้ยคือค่ายเป็นคนที่แบบเฮียจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบเอ่อตัวของตัวของกันอ่ะที่แสดงก็เศร้าจริงๆอะไรเงี้ยแบบว่ากูต้องมาแอบรักคนที่เฮียอะไรเงี้ยแล้วก็เลยชอบเคมีที่เขาอยู่ด้วยกันเออจนลากยามถึง Not Me อะไรอย่างงี้แล้วก็มีร้องเพลงด้วยกันแล้วก็ออกเพลงด้วยกันอยู่สอง สาม สี่เพลงอะไรอย่างงี้ก็ดีพัฒนาเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เราชอบ moment เพราะว่าตัวของออฟก็จะดูแลกันกันก็จะดูแลออฟอยู่อะไรอย่างงี้ก็ดูแลกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้แล้วแฟนแล้วก็แคร์แฟนคลับพอสมควรอะไรอย่างงี้ก็เลยชอบ
สำหรับเราคู่ออฟกันอ่ะคือเป็นคู่ที่เหมือนแบบพัฒนามาเรื่อยๆหมายถึงว่าพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็เรื่องของความสามารถด้วยอะไรประมาณเนี้ยในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะคือถ้าสมมติว่าคนที่แบบรู้จักออฟกันแต่แรกก็จะรู้แบบเออพี่ออฟว่าเป็นคนใจร้อนจากที่เราแบบ react อะไรเงี้ยเออเขาเป็นคนใจร้อนจริงๆแล้วก็กันก็จะดูมีความเหมือนแบบเป็นเด็กน่ารักอะไรประมาณเนี้ยแต่พอเหมือนแบบพอเขาอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอ่ะจากพี่ออฟที่แบบเป็นคนใจร้อนอ่ะเออเขาจะใจเย็นขึ้นแล้วก็ คือมันจะเคยมี moment แบบตอนที่ตอนที่ทฤษฎีจีบเธอออกมาใหม่ๆอะไรเงี้ยช่วงนั้นน่ะเรือจะแรงมากอะไรประมาณเนี้ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ทำให้เราอะเหมือนแบบ
เออ เออ แจวมาแจวจ้ำจึก
ดู ดูช่วงแบบใน part อดีตกับ part ปัจจุบันได้เลยอะว่าแบบอดีตอะเออคือแบบออฟอะคือเหมือนแบบยังไม่ค่อยเปิดใจให้กับให้กับพี่กันเท่าไหร่ใช่แต่พอมาในยุคที่แบบแต่ว่าพอมาแบบในยุคที่แบบเป็นทฤษฎีจีบเธออะคือแบบพี่ออฟมาเปิดใจแบบโหโคตรเต็มร้อยอะไรประมาณเนี้ยอืม
การใช่เพราะว่านัก เพราะว่าในตึก จี เอ็ม เอ็ม เด็กมันเยอะแล้วเหมือนเหมือนกันเหมือนออฟก็พูดว่าจะเข้าเข้ามาทำไมอีกอะไรอะไรอย่างเงี้ยใจร้อนเลยใช่แต่ว่าตอนนี้ก็คือรักกันแล้ว
อ่า ใช่จะเข้ามาทำไมอีกเออเหมือนแบบมาแย่งงานกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่
<laughs> ดีกันแล้วดีกันจนน่าประทับใจว่าแบบว่าเออก็ดีดูแลกันไปเรื่อยๆใน
ใช่
ในตึก จี เอ็ม นี้ก็มีนักแสดงอีกมากมายนะคะเหมือนที่พี่ออฟพูดว่าใครจะเติบโตก็ดีใจไปเขาด้วยเราจะแปะชื่อ ไอ จี ของออฟกันไว้ข้างๆนะคะก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะสำหรับผลงานเขาทุกอย่างนะคะและที่สำคัญเลยถ้าใครชอบการ reaction TikTok ของออฟกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ The moment chill แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างเกี่ยวกับออฟกันได้นะคะทุกคนเพราะเราเพราะเราทำให้แล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้
ค่ะ
The moment chill ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย